ตอนนี้พวกเราอยู่ใน map Roblox ที่มีชื่อว่า Pirate Mayhem หรือภาษาไทยทำร้ายร่างกายโจรสลัด โอ้ดูนั่นสิ แม่งตัวงูชิบหาย ที่ดาบสองมือควงไปควงมา เพื่อนของเราไปเลยโอ้หักคอตัวเองไปแล้วไปเกิดเรือเพื่อนดีกว่า ให้ตายสิทำไมไม่ให้เกิดเรือเพื่อนวะเนี่ย โอ้ กัปตันเราทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย เราต้องรีบไปแล้ว ทำไมกัปตันเราถึงอยู่แค่ตรงนั้น เขาขึ้นท่าเรือไปหมดแล้วทำไมกัปตันเรามันช้าจังเลย เพื่อนเป็นไงบ้าง มึงเขาทำอะไร มึงคิดว่ามึงจะลงไปได้เหรอ มึงลงไปก่อนละ กูจะย้ายไปยึดป้อมนั่นเอง กูจะวิ่งขึ้นไปแล้วยึดป้อมนั้นแล้วให้เป็นของเราซะ ไปเลยสหาย ทางหวานนี้ขึ้นป้อมไหนแล้ววิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปยึดป้อมนั้นให้ได้เพื่อเรายึดมาได้แล้วป้อมหนึ่ง ไม่รู้จะขึ้นไปทำไมแค่ไปเก็บเงินฟรีๆ 3,000 บาท เหรียญทอง 3,000 โง่ๆไปหมอค่าเสียเวลาที่ผมวิ่งขึ้นมาแต่นิดเดียวแต่ผมก็ยังวิ่งขึ้นมาเพื่อเก็บมันอะไรเนี่ยทำไมถึงมีไอ้นี่เคย มันกลายเป็นกัปตันแล้วเนี่ย มันเป็นกัปตันแล้ว แล้วผมกลายเป็นกัปตันแล้วตอนนี้ เอาละไม่ต้องห่วงลูกเรือที่น่ารักของทุกคน ผมจะจัดการ บังคับเรือนี้ ถึงผมจะเคยทำครั้งแรกก็เถอะ แต่สุดท้ายเราก็ต้องอยู่ที่นี่ หยุดผมไม่ได้หรอก ขนาดยากครับ เดี๋ยวบังคับยากจริงเลย ไอ้นี่เขายิงจังเลย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้แหลกโอ้ปิงโอ้ตาย ตายตาย ผมเราก็ยิงใหญ่เลย ไอ้ข้างหลังนี่ก็ยิงจังเลย ไอ้ข้างหลังนี่ก็ยิงจังเลย ไปเลยเราเป็นแคริบเบียน หักเรือ หันทำซ้าย ทุกได้ประจำป้อม แรง ยิง เราจะจมมันให้กลายเป็นซากปะการัง กลายเป็นอาหารปลาไปซะ คิดจะอ้อมหน้าฉันเหรอ เรือเป็นร้อยปีไว้ เฮ้ย ไอ้นี่ก็นางพยายามนี่ก็อะไรเจ๊กตักหรือไง แค่นี้มึงทำอะไรไม่ได้แล้ว คิดจะเข้าประชิดเรืออย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะไอ้หนู นี่ ให้กูขึ้นเรือแบบนี้ได้จะระเบิดเรือให้มึงให้เละโจ๊ก อ้อมหลังเหรอ โอ้ให้ตายที่ป้อมเราโดนยึดแล้ว หนี ถอย ถอย เราต้องรีบถอยแล้วตอนนี้ มันยึดป้อมไปแล้ว เล่นขับชาชมัด บอกแล้วให้ใส่น้ำมันใบเกี่ยวอ่ะ เห็นไหม มึงช่วยไปใครที่ไม่มีความหรือไง ไล่ตามหลังมาเดี๋ยวติด กับบิดาของมันไม่เคยรู้จักก่อน หักเรือเราจะประจันบาน ฮ่า มึงหยุดนิ่งกันสิท่า นั่นทำสมองหือแดกไปแล้วสิท่า อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ไม่ตายสิดีโอ้ เสียงแบบ คราวนี้แหละมันมือ ยิงเข้าไป มันจะอ้อมหลังเราหรอก เราจะไปยึดป้อมข้างหน้ากัน ไปเลยสหาย แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โหจังเลยเป็นลิงหรือไง ไล่หลังเรามาติดๆศัตรูไล่หลังเรามาติดๆเราจะเข้าที่ราคาทีมฝั่งภาคนี้ แล้วผมจะขึ้นไปยึดป้อม ได้ฟังกันไปเลย ให้ตายสิถ้าเรายึดป้อมนี้ได้แล้วก็มันจะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์หลักของเรา ไอ้จึงศัตรู ตอนนี้ป้อมนี้เป็นของเราแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์จะเป็นของเรา อะไรคำถามต่อไป ผมจะขึ้นยังไง โอ้โห ผมรอดแน่นอนขึ้นสิเว้ยขึ้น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 กูจะตายแล้ว ตายแล้วเอากูขึ้นไป เอากูขึ้นไปเอากูขึ้นไป จะตายแล้ว เอากูขึ้นไป ให้มันโดนไปขึ้นนาทีว่าไอ้บอกเก็บโป ตายกูตายกูตาย ก็ จะมาเป็นทหารเดินดินกินข้าวแกงเหมือนเดิม ยิงสนับสนุน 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 และยิงสนับสนุน เราจะสอยป้อมปืนของมันแล้วออกมาให้หมด เพื่อไม่ให้มันใช้ป้อมปืนในการยิงเรากลับมาได้ ให้ตายทำไมครับมอย ไม่ยอมขยับเรือเลยอันนี้ก็โหจริงๆเลย มึงคิดว่าเป็นทาซานหรือไงโหไม่ได้ ตอนเราเดินเรือแล้ว ขึ้นประจำป้อมไหม เราจะบุกประจันบาน เฮ้อ เราหลัง หลังสิ ชั่ว ขึ้นเรือแล้วโว้ยจ้า จ้าจ้า จ้า จ้า เฮ้ยเห็นกูไม่ได้หรอก มาเลยไปเฮ้ยมึงมาไหนเนี่ยมึงเห็นกูแล้วเห็นกูแล้วเหรอมึงเห็นกูแล้วเหรอมึงเห็นกูแล้วเหรอ ตายตาย เสื้อแดง ต่อไปมึงคือลายต่อไปทุกคนก็เสื้อแดงหมดนั่นแหละ กัปตัน เฮ้ยมึงไม่รอดหรอกโดนการตีสองชั้นแค่นี้สบายมาก เจอ โอ้ไม่ขึ้นไม่ขึ้น เฮ้ยแค่นี้หยุดฉันไม่ได้หรอก อย่าขับหนีดิอย่าขับหนีดิ มีชื่อหน้า ขัดตายกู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 ตายแน่ แมวเว้ย45 Robux บ้าป่ะ ให้เรือลำเดียว คุณรีดคุณเรือกันชัด ฝั่งนี้แม่งยังกิ๊บเลยไม่มีใครเลย ยิงเอาไปโอ้ยิงกลับ ยิงสวนกลับยิงสวนกลับ ยิงรู้ใคร ไม่ยิงดิ แม่นเหรอ ยิงแม่นเหรอ แม่น ยิงแข่งกูยังวะ เรือแตกเลยนะ เห็นเรือ ล่วงเป็นเปลือกไม้เลย เรือผมของแกหยุดใช่ไหมหรอก เรือเนี่ย ถึงมันดี ป้อมปื เอาละ Destroy ออกแคนนอน ไอ้ที่ไปเลย ไม่พังสักทีวะ เฮ้อพังไปแล้ว ไอ้ก็ปอบตรงนู้นนี่ไง นี่ไง พังไปซิ พังไปซิ แต่เวลาบุกแล้ว เย้เอาไงดีพ่อ โอ้ผ่าน ให้หยุดไม่รับ ใช้ไม่รับโอ้ แต่ละสีข้างเลยของสีข้างเลยโอ้สีข้างเลย เฮ้อขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้หน้าผมขึ้นได้แล้วเตรียมตัวตายเลยพวกเวร เตรียมตัวตายเตรียมตัวตายโถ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 นี่ฟันได้ ดาบนี่เราไม่อยู่ไม่อยู่ นี่ ฟันคอนี่กับฟันคอคนวะ นี่ ฟันคอขาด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 เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันยืนกูไปที่มูดโนฮาวด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเวลาขึ้นเรืออีกรอบ ไปกันดีกว่า เฮ้ยนี่ก่อน ลืมตัดป้อมปืน แล้วมันพังไปทีเนี่ย มันแข็งขนาดนั้นเลยหรือไง เรือไม้แล้วมันไม่ใช่เรือเหล็กมันแข็งจังวะ ปืนใหญ่แค่15 นาที ไปทำอะไรอ่ะ นี่ไง นี่ไง พังไปไว้ พังไป พังไปสิ พังไปเลยที่จะขึ้นเรือให้มึงขึ้นตัดป้อมปืนออกเลย ไม่ต้องใช้ ขึ้นแต่ทีนึงขึ้นอีกรอบ ไปกันดีกว่า ชอบเธอชอบ มาได้ไงมาได้ไงดึงไป ดึงโกง ยืนที่เรือกันแหละ คนของกู ไว้ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้ดำ เฮ้ยกูไม่ได้หรอกแค่นี้ ไปเลย ชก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  วางระเบิด Bomb has been planned. Bomb has been planned. เฮ้ยยิงหัวไม่ยิงเลยฟันมันนะ ปืนใหญ่มึงไม่เหลือแล้วเว้ย มึงจะเอาปืนใหญ่ทำไมมึงออก ให้ดูไว้เลย กูจับโชคสแลมบาเกี่ยว จ้า โอ้งานดีไม่มีใคร วางระเบิด ผ่าแล้วเว้ย นี่แหละฟันหัวเลยขอทานมา มาดิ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  มาดิ เรือมึงค่อย มึงก็แทะไปทีละนิดทีละนิด จนไม่เหลือแม้แต่ซาก คอยดูให้เลย จะขึ้นไปขังตันอย่าไม่ถึงไม่ถึง แต่เข้าไงวะ ปีนได้ปีน ปีนไม่หรอกบอกว่า Bomb has been planned. Bomb has been planned. ดาบนี่ เหี้ยเหี้ยปาดคอปาดคอปาดคอนี่ฟันหัวเลย มาช่วยแล้ว Bomb has been planned. Bomb has been planned. แล้วไงวะวางระเบิดแล้วยิงกูไม่ได้หรอกทีเนี้ย เฮ้ยมันจะขึ้นมาข้างบนเหรอ มึงจะทำอะไรมึงยึดป้อมปราการกูเหรอ เร็วไป100 ปีไอ้หนู เร็วไป100 ปี นี่ไม่สวยเลยเว้ยระเบิดออกเลยว่ะ ไปดิ มึงยิงอยู่นั่นแหละยิงอยู่นั่นแหละ ยิงหัว โอ้เฉียด นี่แหละ อะไรใครยิงเนี่ยใครยิงข้างเลยกู มึงเจอบอลเผาให้เละเป็นโจ๊ก กูจะเผามึงให้เละเลยคอยดู เยเรนิโม มาแล้ว เผาเผา เผาให้เหลือ เอาให้ไม่เหลือ เป็นกูโดนจะได้ ตีแน่ ตีแน่ แต่ยิงไปเยอะ มองไม่เห็นเว้ย แอะให้ยิงวะ มึงเหรอ แบบหนึ่ง ตีแน่ปืนใหญ่ไม่เหลือหรอก ตีแน่ บอกให้กูตายกูจะเอาเรือมึงไปให้ได้ อ่ะ เฮ้ยกูเห็นเรืออยู่ข้างเห็นเรือข้าง แล้วไงไม่สน กูจะเอาเรือใหญ่มึงนี่แหละ ปูดปูดปูด เสร็จแล้วไงไปก็กู ไอ้นี่มันยิงกูแต่ยิงไก่ยิงซิมูเฮลฮาวเลย ไอ้อุ้มเป็นใครมึงกูฟินแลนด์หรือไง มีคนอีกนี่เลย ไม่โดน ปึ้ง เฮ้อโดนเลยปึ้ง โดนทีละ20ฉากมันไม่ตายเลยเนี่ย นี่เลย ไป ลงไปซะ ให้มันจมเรือโง่ของแก ให้เขาบอกความทะเยอทะยานของแกซะ ไปยึดเรือด้วย อยากหน้ามาก เพื่อนก็อยากขับขวางทางสิ จมมือกูเอง นี่ จมไปซะ ไปเลยเจอรานิโม ว้าว โอ้เผาเผาเผาเบิร์นเบิร์นเบิร์นอ่ะ ทางกันอีกแล้ว ให้ตายสิ จะกลับมา จะกลับมาเสมอแล้วกูจะไปเสมอ กลับมาแล้วก็ไปเพื่ออะไรกันเนี่ย อยู่ตรงนี้สบายแล้วกูกูจะขี่หนีข้างบนเนี่ย ก่อนอื่นทำทาง จะเอาปืนใหญ่นี้ออกเลยนี่นะ ต่อไปก็ ตรงนู้นไอ้ไม่เข้าวะ ยิงนี้ออกด้วยเพื่อนจะได้เข้าง่ายๆยิงเพิ่มไอ้นะ เอ้ย เพิ่มอีกแล้วเผา นี่ก็ยิงว่ามันยาวเลย เพื่อนเผาเพื่อนตัวเองนี่ ไอ้ไม่เกรียมสมบัติพอดี เฮ้ยกลับมาก่อน ไปแล้วนี่เจออีกคนเซอร์ไพรส์ เอาชนะแล้ว ให้ตายสิพวกอ่อนหัด